สวัสดีครับอยู่หกล้อตีนดงสายลั่นครับยามเย็นครับยิ้มเอาก๋วยเตี๋ยวออกไปนะมาไม่ทันครับ นี่อยู่กับบ่อลูกใหญ่ๆครับกับแคทสามสองศูนย์ดี สามสองศูนย์บีโทษทีโทษทีสับสน กับสับสนกับวอลโว่ครับ วอลโว่มันดีเนาะอันนี้อยู่กับ ไอ้ฟูโซ่ครับ ไอ้หลง ไอ้หลงสองคันเลย อันนี้ฟูโซ่หัวปลาดุกครับ มาดูแคท หรือป่าก่อนเดี๋ยวขุดหมดครับตรงนี้ขุดไล่ไปไหนไม่รู้นี่ ยังไม่มีแนว อันนี้มีหวอด้วยนะ เดี๋ยวรถถอยก่อน วิ่งอยู่กี่คัน อยู่กับฟูโซ่หัวปลาดุกสองสี่ครับ สองร้อยสี่สิบแรง กับ จันปองครับตักดิน ก้นบ่อ ตักใส่รถสิบล้อครับถ่ายทางนู้นไม่ได้เพราะว่าย้อนแสงหน่อย ยามเย็นแล้วครับ นี่โชเฟอร์ว่าสองสี่สองร้อยสี่สิบแรงครับสิบล้อ มาวิ่งร่วมงานด้วยครับพอดีไม่ค่อยมีงาน กุ้งกีนี่น่าจะหนึ่งคิวครับเดี๋ยวถามตะปองเลยจานปอง รถก็สภาพหัวใหม่ครับ รถก็ <laughs> รถวิ่งดินก็อย่างเงี้ยแหละครับ ใส่งาน ยังไม่ไม่แน่ใจว่าใส่งานเที่ยวงานเหมา วิ่งอยู่ห้าคันนะฮะอันนี้ ตักเต็มอุ้มครับดินสวย หินไม่ค่อยมีเท่าไหร่ จะมีอยู่ข้างหน้าครับนั่นน่ะหินเอาเข้ามาดำไว้ คนขับมีเยิ้มครับยิ้มตลอดเวลา จะทำอะไรก็ยิ้ม ดู <laughs> ยิ้ม ยิ้มตลอด นะ นี่ร้อยกว่าที่เอาแล้วมั้งวิ่ง อ้าย ยังไม่รู้มั้งออก ไปแล้วกับสองสี่ครับ ต้องไปฟังขึ้นบอกนะแต่ว่ามันไกล มาอีกมาอีกสามคัน มาอีกสามคัน ต่อกับไอ้หลงร้อยเก้าสิบเอ็ดแรงม้าครับ รับดินจากแคท นี่จะเลิกงานแล้วนะหมอบแล้วนะ รถเข้ามาเมื่อกี้เอาไอสัตว์เขาอะ <laughs> มาครับ นี่ใช้เป็นยางบ้างครับ รถที่เข้ามานั้นใช้เรเดียนนะ เออ จดตัว เข้าทำไมเขาเลิกแล้ว ผมหมอบแล้วที่ที่ใจไปส่งที่รถอยู่ ฮะ
รถเขาไฟเนี่ยแหละเขาไฟอ่ะ
อ่ะวันนี้ได้กี่เดียวทั้งวัน สิบห้า คันเดียวอะนะ นะ มัน เห็นมันจอดกักอยู่อ้อมไหนเข้าไปที่ตะท่อเขาเหรอ เมื่อกี้ก็บอกไอ้รถที่มาซื้อดินอยู่ว่าเลิกแล้วไม่รู้มาอีกก็ เออไม่ บ่อยคัน <laughs> ไม่ผมบอกตลาดใช่ไหมไอ้คันหลังไงมันก็ยังมาอีกไงก็ต้องบอกทุกคันเนี่ย ใครเอาบวยไปในหลุมอ่ะ ใครลงในหลุมอ่ะ เหรอ เหรอ <laughs> เออ อันนี้เท่าไหร่ร้อยเท่าไหร่ อันนี้เครื่องร้อยเท่าไหร่ร้อยเก้าห้าป่ะ ฮะ อะไรนะ มันหัวเดียวกันกันหน่อย เอเอ็มเออร้อยเก้าห้า อันนี้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยสอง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 ร้อย
เนี่ยเหรอ
จะได้หาไปไหนหรอกเฮ้ยเขาเลิกแล้ว
เฮ้ยเลยรถรถเอาไว้นะ นี่ มาแล้วครับอันนี้น่าจะ ร้อยเก้าห้ามั้ง เดี๋ยวถามคนขับ ป่านกแก้วไม่งับนี่ เออ เออ เห็นเปล่าไม่รู้ ไป อันนี้สองร้อยยี่สิบนะฮะ ฮีโน่ใส่หมวกมาครับแจ๋วเดี๋ยวให้ดูหน้ารถ สุดจริงครับไป แจ่มอยู่นะ เจ๊ออยอะไร เจ๊ออยแมคโครซิ่งเหรอ ไม่ไม่มีไม้มั้งรถ นี้ต้องเป่าแก้วต้องงับนะครับเพราะว่า วิ่งบนถนนหลวง ถ้าไม่งับนี่ไม่ได้ครับ ไม่งับดินหกนี่เสียค่าปรับนะครับ ดินก็พอสวยอยู่ ไม่ค่อยได้เข้ามาถ่ายนะเพราะว่าไกลครับถนน ถนนเข้าบ่อยสองกิโลครับโอ้โหแล้วมีเข้าทางเดียวด้วยตาย เพราะว่าท่อออก ไอ้ก่อนท่อพักนะฮะออกรูระบาย ท่อขาดครับ อ้าว มีหลงเข้ามาคันครับ วิ่งอยู่กี่คันวะนี่ห้าคันเหรอรถ สิบล้อล้วนๆนะครับ วิ่งงานน่าจะหกคันเปล่า นี่ก็ ขาตั้งกล้องก็ไม่ได้เอามาครับ เห็นไอ้หลงมันมาหรอกเห็นไอ้หลงเข้าบ่อไงก็เลยตามเข้ามา จริงก็ไม่ได้ตั้งใจมาหรอกเพราะว่ามันไกลครับ ทางเข้ามันไกลนี่ นู้นก็ไอ้หลงครับจะไม่รู้เท่าไหร่ นู้นเครื่องเท่าไหร่ เดี๋ยวลองถาม นี้สองยี่ครับ ฮีโน่ น่าจะหัวใหม่ครับเพราะว่าดูทรงแล้วหัวจะใหม่กว่ากระบะ ได้ ไม่งับนะปาก ปากนกแก้วไม่งับครับ ขึ้นบ่อนี้น่าจะฝาท้ายระเบิดเพราะว่ามันไม่งับ มันงับข้างเดียวครับ มีสามอันแต่งับอันเดียวนี่ ฝาท้ายแสดงว่าฝาท้ายไม่ดีอันนี้ มาครับไอ้หลง สองเจ็ดบ่ อันนี้ น่าจะสองเจ็ดครับ เออปากนกแก้วนี้งับสามตัวเลย สองเจ็ดครับ สองเจ็ดครับ น่าจะหมดแล้วมั้ง ไม่มีมาแล้วมั้งต้องปิดคลิปครับยาวแล้ว นี่นะสองเจ็ด ร้อนนะครับนี่แดดเย็นแล้วยังจะร้อนเนี่ย เราไปถ่ายข้างหลังกัน ถ่าย ตะวันนี่ส่องหน้าของขับแมคโครเลยนะ เดี๋ยวถ่ายแมคโครมั่งครับ เชียบ นะฮะ นี่ก็สามสิบกว่าปีแล้ว มือหนึ่งนะคันนี้ใช้จน หายหมดแล้วชิ้นส่วน น่าจะไม่มีรถมาแล้วครับ สิบสองนาทีแล้ว ไป โอเคครับสำหรับพี่ก็ปิดคลิปกับไอ้หลงสองเจ็ดครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาแล้วนะครับสวัสดีครับ